เห็นว่ามีรายรับรายจ่ายอะไรที่ไม่ถูกต้อง หลายเรื่อง ไปกับหลวงพ่อจังหวัด ท่านท่านให้อาตมาเข้าไปด้วย อาตมาก็ไปไปฟังเรื่องราว ที่เขาร้องเรียนไปก็ไปดู แต่ว่ามีประเภทว่า เรื่องชู้สาว เกี่ยวกับผู้หญิงแต่จริงๆแล้วดูจากสภาพหลวงพ่อแล้วก็ ก็คงจะ เป็นไปตามร้องเรียนไม่ได้เป็นการใส่ความกันมากกว่า เพราะว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ประการแรก แล้วก็มีเรื่อง การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและทีนี้ หลวงพ่อท่านเอง หลวงพ่อเจ้าวัดหลวงเก่านะท่านยังอยู่เป็นที่ปรึกษาแล้วตอนนี้ ท่านก็ปรารภมาว่า เบื่อแล้ว เบื่อที่จะเป็นเจ้าวาดแล้ว อยากจะลาออก ต่อหน้าหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านก็เลย หาพระที่จะมาเป็น ผู้ดูแลวัดหรือว่าจะมารับภาระรักษาการในเจ้าวาดองค์ใหม่มา พอลงมาปุ๊บ ปัญหาเกิดทันที คณะสงฆ์แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกับโยม ซึ่ง ซึ่งเรื่องของวัดเนี่ยจริงๆแล้ว เรื่องภายในวัดเนี่ย ต้องเป็นไปตาม เจ้าอาวาสหรือรักษาการ ไม่ใช่ จะมีโยมมาบงการ มาควบคุมดูแลผิดแต่ท่านกำนันก็น่าจะทราบดีเกี่ยวกับเรื่องวัดวัดเพราะท่านคนธรรมะธรรมโม เข้าวัดบ่อย อาตมาทราบ แต่ว่าการ การจัดการภายในวัดเนี่ย เจ้าวาดสำคัญสุดแต่แต่วันนี้พอพอได้ยินข่าวแล้วรู้สึกสลดใจ เจ้าวาดโดนลูกวัดต่อย ต้องไปโรงพยาบาลเมื่อกี้เนี่ยถึงเดินทางมาช้า ไม่งั้น ก็คงจะได้ประชุมให้จบเรื่องจบราวไปแล้วล่ะ เออ แค่เรื่องแค่นี้ก็แจ้งความได้เลยนะ ทำร้ายร่างกาย ผมแจ้งความเลยนะถือโอกาสแจ้งความในที่ประชุมเลยนะ ว่าเจ้าอาวาสโดนทำร้ายร่างกายด้วยพระลูกวัด ถึงต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะเนี่ย นะ เออเป็นอะไรที่มัน
โดนโดนอะไรครับ
ทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกาย อย่า
เขาเขาขู่ว่าไง
อย่าเพิ่งสัมภาษณ์อาตมาไม่แน่ใจเพราะอาตมาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแค่ฟังเขาพูดมา อย่าเพิ่งเอาอะไรเป็นเป็นหลักเป็นฐานเป็นเป็นข่าวให้มันมันเรื่องใหญ่โตแค่นี้พระก็แย่อยู่แล้วทุกวัน อืม นิมนต์ โดนแบบไหนมา
โดนต่อย
นั่งฉันข้าว แล้วหลวงพ่อช่วยเล่าหน่อยครับช่วงเช้าที่พ่อหลวงพ่อฉันฉัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่าพึ่งเลย นะไม่ใช่ปลาเกียวเรานะ ไม่ต้องสนใจมากหรอกมันเป็นเรื่องไม่ดี ไม่ใช่ปลาเกียวแล้วไปรอมาสัมภาษณ์ปลาเกียวหน่อย เอาเอาเข้าเรื่องแล้วก็รอรอ แล้วฆราวาสที่อยู่ด้วย
อ่าฆราวาสที่อยู่ด้วยประมาณสักสิบสองถึงสิบเจ็ด
เอาประมาณสามสิบ สามสิบสามสิบทั้งพระทั้งฆราวาสนะ ไหนๆจะตรวจก็ตรวจให้หมดเลยมันอยู่ในวัดเรานี่ใช่ไหม
ใช่
ในเมื่อมันอยู่ในวัดอาศัยวัดอยู่ก็ต้องตรวจให้หมดเพราะเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าอาวาสที่จะต้องตัดสินใจได้
ก็
ต้องตรวจให้หมด
ตรวจพระทุกรูปก็ได้
อ่ะทุกรูปเลย
ถ้างั้นก็สามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้าคน
นั้นเตรียมไว้สี่สิบเลยสี่สิบห้าสิบเลย มันจะมีอีกหลายเรื่อง ก็ทั้งพระและฆราวาส มีหนังสือร้องเรียนมา
แล้วจะเข้าไปค้นจะเข้าไปดูเหรอจะเข้าไปดูตามกุฏิใช่ไหม
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
แล้วทีนี้ทางฝ่าย
นี่ไงเจ้าว่า
เรียกหนังสือสุทธิเรียกตรวจถ้าเป็นฆราวาสก็
ตรวจค้น ดูบัตรประชาชน
ดูบัตรประชาชน
ตรวจปัสสาวะ
อ่า
ถ้าเป็น
อ่ารู้รู้แล้วแต่ทีนี้ทางฝ่ายเจ้าของกุฏิกุฏิเขายินยอมไหมตอนนี้
อาตมาเป็นเจ้าอาวาส
มาไหม ไม่ไม่เดี๋ยวถามก่อนมาไหม
ไม่มา
ทางฝ่ายของข้างมาไหม
ไม่มาอาตมาเป็นเจ้าอาวาส
ยังไม่มาไม่ไม่ไม่อันนั้นเดี๋ยวเขาเขาว่ากันในข้อกฎหมาย ทีนี้เอาในเรื่องของศีลธรรมก่อนเพราะว่า ทางตำรวจเนี่ยมันมีทั้งนิมันมีทั้งนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ นะมันก็เอามันต้องใช้ควบคู่กัน บางบางบางครั้งเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยทำได้แต่ทาง ทางนิติธรรมเนี่ยมันอาจจะขัดกันนิดนึง แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้เพราะว่าวัดก็เป็นบ้านเลขที่เดียว
ใช่
บ้านบ้านเลขที่เดียวนี่ผู้ปกครองเนี่ย ก็ไม่ต้องไปใช้หมายค้นหรอก เพราะว่ามันเป็นสถานที่ของเขาอยู่แล้ว วัดนี่จะเป็นกี่ห้องกี่ห้องก็เป็นกุฏิเดียว เช่น
เป็นบ้านเลขที่เดียว
เป็นบ้านที่เดียว แต่เขาเขาก็มีอำนาจในหน้าที่ไปไปตรวจค้นอยู่แล้วล่ะ ถ้าจะทำแต่นี้มันจะไปขัดกับในด้านจิตใจหรือเปล่านี่ประเด็น แต่อำนาจ มีอยู่แล้ว
เอามาว่าด้านด้านจิตใจ
ตาจะกลับมาเป็นเจ้าวาดองค์เดิมไม่ได้องค์เดิมเนี่ยจะกลับมาเป็นเจ้าวาดเหมือนเดิมไม่ได้
เป็นไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ไปแล้ว ไม่มีที่ไหน กลับมาแต่งตั้งให้ใหม่เด็ดขาด ไปตรวจสอบดูได้ทั้งประเทศไทยคณะสงฆ์ ทั้งหมด ไม่มีหรอกที่ปรึกษาอาวุโสกิตติมศักดิ์แต่งตั้งไปแล้วจะกลับมาเป็นเจ้าอาวาสใหม่ไม่มี
คือถึงอาตมาลาออกนี่ไม่ได้หมายความว่าอดีตเจ้าวาดองค์เก่าที่โดนโดนออกไปเนี่ยจะได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่ได้เป็น เอาละอย่างนั้นอาตมาขอปิดประชุมเลยนะ ท่านฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็เป็นอันว่า คำร้องเรียนทั้งหมดที่ท่านแนะนำมา โดยจะเป็นการแจ้งให้ทางลูกวัดหรือว่าผู้ที่มาอยู่อาศัยได้รับทราบ ก็ ทาง รักษาการท่านเจ้าวาด ก็จะนำข้อนี้ไปปฏิบัติใช้ เพราะว่าวันนี้ คงจะได้เข้าไปตรวจสอบอะไรไม่ได้แน่ ต้องต้องทำตาม กฎหมาย ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้คำปรึกษามาก่อน ท่านผู้เชี่ยวชาญ
คือคือเขาตอนนี้เขาเป็นฝ่ายหมุนกฎหมายของผมเนี่ยเป็นฝ่ายบู๊
ค่ะ อ่าจ้ะ
ท่านนี้บอกถูกต้องกฎหมายนะผมก็ทำได้เลยตามกฎหมาย
โอเค ทีนี้ตอนนี้เรา
ใช่ไหมครับ
ในที่นี้รู้แล้วรับรู้รับทราบเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ที่ท่านผู้รู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายให้คำแนะนำ
ครับ ครับ ครับ
อาตมาเจริญพรอนุโมทนาบุญด้วยรับทราบ